ถ้าตอนนี้คุณกำลังมองหาคลิปออกกำลังกายสำหรับคนที่น้ำหนักตัวเยอะ ไม่ต้องกระโดด ไม่เจ็บหัวเข่า และไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ ออกกำลังกายที่บ้านได้เลย ซึ่งจะทำแค่ทั้งหมด 4 ท่าเท่านั้นวันละ 30 นาที รับรองได้เลยว่ารู้เรื่องไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากท่าแรกค่ะ แทงเข่าสลับซ้ายขวานะคะ ท่านี้จะช่วยทำให้ burn ไขมันหน้าท้องนะคะ ใครยิ่งที่มีปัญหาพุงหมาน้อยเยอะ แนะนำว่าทำเลยค่ะ เราจะทำทั้งหมด 30 วิค่ะ ท่าที่ 2 ค่ะ แทงเข่าสลับซ้ายขวาแบบนี้นะคะ หัวเข่าแตะที่ฝ่ามือค่ะ ท่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้ burn ไขมันได้ดีมากยิ่งขึ้น และฝึกการเกร็งหน้าท้อง โฟกัสกล้ามเนื้อบริเวณท้องได้ดีค่ะ ใครนะคะที่มีปัญหาหน้าท้องหย่อนหน้าท้องยานทำท่านี้เลยค่ะ ทั้งหมด 30 ครั้งเช่นกันค่ะ ท่าที่ 3 ค่ะ สลับเข่านะคะ พร้อม twist เอวแบบนี้นะคะ นี่จะทำให้เราเนี่ยได้ออกแรงกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างท้อง ใครที่บอกว่าอยากมีร่อง 11 และอยากพุงลดไวทำท่านี้เลยค่ะ ซ้ายขวาสลับกันทั้งหมด 30 ครั้งค่ะ และนี่นะคะคือท่าสุดท้ายและเป็นท่าประจำของโค้ชมินเลยค่ะ ใครนะคะที่อยากมีร่อง 11 เห็นชัดๆ และแกนกลางลำตัวแข็งแรงมากขึ้นเนาะ หน้าท้องแน่น ๆ ไม่เหี่ยวไม่ย้อยนะคะทำท่านี้เลยค่ะ ซึ่งทำข้างละ 30 ครั้งเท่านั้นนะคะ พอครบหนึ่งข้างแล้วก็ค่อยสลับไปอีกข้างหนึ่งค่ะ เป็นไงคะเหนื่อยไหมคะน้องอิม
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอ้ไม่เหนื่อยแล้วหนึ่ง อยากให้ทุกคนนะคะ ลองไปทำตามนะคะสี่ท่านี้ครั้งละ 30 ครั้งนะคะ ลองทำสลับกันดู เป็นระยะเวลาออกสัก5วันต่อสัปดาห์ก็ได้ค่ะ รับรองได้เลยว่าจากพุงที่ย้อยๆ ไม่แน่นเนี่ยจะรู้สึกกระชับขึ้นค่ะ ถ้าอยากได้คลิปออกกำลังกายแบบนี้นะคะ อย่าลืมติดตามมินแล้วก็พิมพ์คำว่าสนใจใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันในคอร์สนะคะ